คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พบกับคนลาไพ Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งสมุนไพรนะครับ ที่เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ไม้ที่คนนิยมปลูกกันหลายนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ยังมีประโยชน์และสรรพคุณหลากหลายเลยพี่น้องนะครับ ครับ นั่นก็คือต้นยูคาลิปตัสเนาะพี่น้อง
ครับ ถนนสายนี้เพิ่นเอาต้นยูคามาปลูกก็รู้สึกว่าดีนะครับ โล่ง ถนนสะอาดนะครับพี่น้อง แล้วก็ดูสบายตาสวยงามเนาะพี่น้องนะครับ
ครับ ยูคาลิปตัสนะครับ ลำต้นของเพิ่นนะครับ ยังสามารถไปแปรเป็นสภาพนะครับ เพื่อนำไปใช้งานต่างๆได้ดีเยี่ยมนะครับพี่น้อง ครับ ต้นยูคานะครับ เป็นพันธุ์ไม้นะครับ ที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปออสเตรเลียเนาะพี่น้อง ในปัจจุบันนะครับ เป็นต้นไม้นะครับ ที่นิยมปลูกนะครับ เติบโตแพร่หลากหลายทั่วโลกเนาะพี่น้องนะครับ ต้นยูคานะครับ สิมีเปลือกนะครับ ที่มีกลิ่นหอมนะครับ ลำต้นตรงและใบกลมนะครับ ใบยูคานะครับ สามารถนำมาทำเป็นน้ำชานะครับ ที่มีความปลอดภัยนะครับ ในการบริโภคนะครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับ ใบของยูคานะครับ สามารถนำมาเป็นน้ำสกัดมาเป็นน้ำหอมนะครับ สำหรับใส่ทาหรือสูดดมเนาะพี่น้องนะครับ ครับ สรรพคุณและประโยชน์ของเพิ่นนะครับ ของไม้ยูคานะครับ ส่วนใบยูคานะครับ สิมีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะพี่น้องนะครับ แล้วก็น้ำมันที่สกัดมาแล้วนะครับ น้ำมันของยูคานะครับ สิช่วยลดอาการหวัดนะครับ อาการไข้นะครับ อาการอักเสบนะครับ ตามร่างกายเนาะพี่น้องนะครับ ใส่ทาได้นะครับ แล้วก็รักษาผิวหนังแห้งนะครับ ที่เป็นผิวแห้ง ผิวหยาบกร้านเนาะพี่น้องนะครับ สามารถนำน้ำมันของเพิ่นนะครับ ไปทาบริเวณที่เฮาผิวแห้ง ผิวหยาบกร้านเนาะพี่น้องนะครับ แล้วก็เพิ่นยังลดอาการเจ็บปวดนะครับ ตามร่างกายนะครับ ปวดเส้นปวดเอ็นได้นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ซอยผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ซอยทำให้สุขภาพฟันแข็งแรงนะครับ สามารถทำหน้าที่ในการขับไล่แมลงธรรมชาตินะครับได้นะครับพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็เป็นสมุนไพรนะครับ ไวอากร้านะครับ สำหรับท่านชายนะครับ ที่ต้องการนะครับ บอกลานะครับ นกเขาบ่ขันเนาะพี่น้องนะครับ สามารถนำใบของเพิ่นนะครับ ไปปั่นนะครับ หรือว่าไปคั้นนะครับ เอาแต่น้ำนะครับ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะครับ มาหยดนะครับ ลงน้ำเปล่านะครับ หรือว่าน้ำที่เฮากินนะครับ แก้วหนึ่งนะครับ หยดลงไปประมาณ 2-3 หยดนะครับ ก่อนนอนเนาะพี่น้องนะครับ สิเห็นผลนะครับ สำหรับคนที่เป็นน้องชายนะครับ นกเขาบ่ขันจั่งซี้เนาะพี่น้องนะครับ เห็นผลดีนะครับพี่น้องนะครับ ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ใช้ 2 ถึง 3 หยดก็พอนะครับ หยดลงไปน้ำที่เฮาสิรับประทานนะครับ ก่อนนอนนะครับ น้ำแก้วหนึ่งนะครับ ใส่ประมาณ 3 หยดนะครับ ของน้ำมันยูคานะครับ กินเพื่อกระตุ้นนะครับ สร้างนะครับ กระตุ้นน้องชายนะครับ หรือว่านกเขาของท่านชายนะครับ ให้กระตือรือร้นนะครับ หรือว่าให้ผงาดทั้งคืนนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องไว้นะครับ อย่าลืมครับผม สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนกเขาบ่ขันนะครับ ฝากไว้นะครับพี่น้องครับ ฮักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์คนลาไพ Channel ด้วยพี่น้องนะครับ
ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนล่าภัย Channel นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้คนล่าภัย Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ